ครับนี่เป็นสวนอีกสวนหนึ่งนะครับ สวนของ ป้าโต้นะครับ ของเพิ่นนี่งามแล้ว เป็นหน่วยน้อยแล้ว นี่ครับ อันหม้องเขียวๆนี่คือหม้องมันสูงนะครับ น้ำบ่ท่วมบ่อื่น ส่วนหม้องต่ำๆเป็น น้ำอื่นนะครับ แล้วก็ อาจจะมีส่วนมาจาก ต้น กล้าบักพริกที่มัน ติดเชื้อนะครับ หรือมันโดนพะไอ จากการฉีดยา ฆ่าหญ้านะครับ ในนาข้าวนะครับ ตั้งแต่ตอนมันเป็นกล้าน้อยๆ ก็เลยมีส่วนนะครับ แล้วก็มาบวกกับเราปลูกโทมกับฝนนำ นี่ครับ นี่ก็ นี่ ครับ สวนป้าโต้นะครับ ทางนี้ก็เขียวแล้วครับ จักหน่อยก็ได้เก็บแล้ว นี่ต้นใหญ่แล้วครับนี่ นี่ครับต้นใหญ่ โอ้ ดอกขาวแล้วตัวนี้ ต้นใหญ่งามแล้ว ขาว ดอกขาว นะครับ นี่ละสวนข้างเทิงนี่ หลายเจ้านะครับ มีแต่พุด ต้นใหญ่ๆ สวนใหญ่ๆ อันนี้สวนของป้าโต้ โอ้ งามแล้วตัวนี้
<laughs> อาสิมาถ่ายสวนงามๆสิ
มาหาถ่าย อันลูกสวนต่างๆ
วิวนั่นวิวนี่ คุณป้าหมักแตงจริงเมื่อตักตัน
อันนี้โดนอันนั้นฝนคือกันแม่นบ่
ลาทุกเนี่ย มาสิย่างบ่
โอ้ งามอยู่ บางหม่องของแม่หลาย เมื่อวานไปถ่ายเบิ่งของเลา ติดโรคบักหลาย
มันเป็นโรคเสีย
แม่น
เป็นแบบไหน
มันถูกฝน ฝนมันตกแล้วบัดนี้น้ำมันกระเด็นแหม
เนี่ย
น้ำฝนกระเด็นใส่ใบมันก็เป็นจุดเป็นจุดเต็มอยู่
เนี่ย
เพลี้ยก็แม่น
มันเป็นงาไผ่ลงมาเห็นบ่ งาไผ่ตึ๊ก
นี่ซุมนี่ ที่มันเป็นนี่ ส่วนมากมันสิเป็นนำนี่
งาไผ่ย่อยลงมาเห็นบ่นั่นมัน
ดิน ดินกระเด็นถูกจั่งซี้
ดินตอนนี้เขาสิเฮ็ดแบบใด ล่างสิ
เพราะว่ามันฝนตกเนาะ เรารดบ่ได้ คันรดมันก็บ่ มีปัญหาดอก
มันเป็นใบไผ่อยู่เทิงๆนั่นน่ะตกลงมามันดินแห้งมันก็ ส่วนมันสิหมดน้ำเนาะ
แต่ว่าไคอยู่นี่มันบ่ทันได้ เป็นแรง
แล้วข้างต้องกับต้องนั่นก็เป็นหน่วยแล้วแม่นบ่
ของบ่อั่นป้าโต้ หน่วยน้อยน้อยแล้ว
อันนั้นก็เป็นหน่วยแล้วท่าน มาสร้าง ว่านั่นเบี้ยมันตายเลยได้ย้อน
ของหมู่ข้อยเป็นจั่งใดบุ บ่ทันมาเบิ่งจักเที่ยอยู่
นี่แม่คือกระดูอยู่แล้วมันสูง
หญ้านี่แหล้ว <laughs> หญ้านี่แหล้วบักหลาย
ข้างแถวนั้นมันตาย
โอ้ งามอะตั่วนี้ โอ้ หญ้า บ่ทันได้ใหญ่ปานใด โอ้ ของเพิ่นก็ดีนะครับนี่ มันเป็นหลายหุ่น โอ้ ดอกแหม ป่านนี้อาจสิได้เก็บก่อนนะครับ ต้นใหญ่แล้วออกดอก ดอกขาวนะครับ อุ้มนี่ เป็นหุ่น ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกหุ่นหนึ่ง แล้วก็หม้องเพิ่นกำลังเสียหญ้านะครับ เป็นอีกหุ่นหนึ่ง นะครับ อันนี้อีกเจ้าหนึ่งนะครับ วันนี้พามาเบิ่งสองเจ้านะครับ นี่เจ้าหนึ่ง อันนี้ก็งาม ต้นใหญ่ดี นี่ครับ ครับก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแหน่ครับเด้อ